สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดทับไทยทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนั่นเองนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ครับ คือเรื่องการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจเนี่ย มีวิธีการอย่างไรและเราควรใช้ โปรแกรมอะไรในการนำเสนอข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ของเราก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 2 ข้อครับนักเรียน ข้อที่ 1 ครับ นักเรียนบอกชื่อและประโยชน์ของโปรแกรมนำเสนอได้ และข้อที่ 2 ครับ นักเรียนบอกส่วนประกอบของโปรแกรมนำเสนอได้ นักเรียนสังเกตเห็นว่าจุดประสงค์เนี่ยจะพูดถึงโปรแกรมนำเสนอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับโปรแกรมนำเสนอก่อน นะครับ ว่าเราเนี่ยจะใช้โปรแกรมอะไรในการนำเสนอข้อมูลให้เกิดความน่าสนใจนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับครูต้อมมีคำถามชวนให้คิด1ข้อครับ นักเรียนลองช่วยกันคิดแล้วก็ลองเปิดไมค์ตอบคำถามครูต้อมได้นะครับว่า เราสามารถนำเสนอข้อมูลด้วยวิธีการใดได้บ้างครับ นักเรียนลองเปิดไมค์ ตอบครูต้อมนะครับ ว่าเราสามารถนำเสนอข้อมูลด้วยวิธีการใดได้บ้างครับ การนำเสนอข้อมูลหรือการที่เราเนี่ยเอาข้อมูลอะไรที่เรารู้เนี่ย มาบอกให้คนอื่นรู้ หรือมาบอกให้คนอื่นทราบ เรียกว่าการนำเสนอข้อมูล นักเรียนว่ามีวิธีการใดได้บ้างครับ การที่เรามาเล่าให้เพื่อนฟังอย่างนี้ก็ถือเป็นการนำเสนอข้อมูลใช่ไหมครับ เมื่อเช้าระหว่างเราเดินข้ามสะพานลอยจะมาโรงเรียนเราเห็นหมาถูกรถชน
ค่ะ
หมา ตกไปอยู่ข้างทางมาเล่าให้เพื่อนในห้องฟัง นี่ก็คือการนำเสนอข้อมูลวิธีหนึ่งโดยการเล่า นะครับหรือการนำเสนอข้อมูลที่คุณครูมักจะชอบให้นักเรียนทำคือการ ทำเป็น mind mapping หรือทำเป็นผังโครงสร้างแล้วออกมานำเสนอหน้าห้องเรียนออกมารายงานหน้าห้องเรียน อันนั้นก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเหมือนกันถูกต้องไหมครับ การที่เรามาเล่าให้เพื่อนฟังการที่เราออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน หรือการที่เราเนี่ย ทำเป็นรายงานทำเป็นเล่มเขียนลงสมุดเขียนลงหนังสือ เล่าเหตุการณ์หรือเขียนจดหมายไปบอกคุณพ่อคุณแม่เหมือนกับที่คุณครูภาษาไทยเคยให้นักเรียนเขียนจดหมาย ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอข้อมูลก็คือการที่เราเนี่ยนำข้อมูลที่เรารู้นะครับ เผยแพร่หรือบอกต่อหรือกระจายออกไปให้กับ คนที่ เราอยากต้องการให้เขารู้เนี่ยได้รับรู้ข้อมูลของเรา การที่มีคนมายืนแจกใบปลิวนะครับหน้าโรงเรียนบนสะพานลอยตามห้างสรรพสินค้า ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการนำเสนอข้อมูลเนี่ยนะครับ ทำได้หลายวิธีนะครับเริ่มตั้งแต่วิธีง่ายๆโดยการที่เราเล่าให้เพื่อนฟังโดยการที่เราพูดให้เพื่อนฟัง นะครับหรือเราเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนั่นก็เป็นการนำเสนอข้อมูลง่ายๆที่เราทำกันอยู่ทุกวันเป็นชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว นะครับไม่มีการลงทุนอะไร นะครับเราอาจจะใช้วิธีการ ทำเป็นเอกสารปริ้นออกมาเป็นภาพสีนะแล้วก็แจกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นการนำเสนอข้อมูลเหมือนกันที่เขาทำตามห้างสรรพสินค้าทำตามหน้าโรงเรียนทำตามสะพานลอย นะครับแบบนั้นก็เป็นการนำเสนอข้อมูลที่ต้องมีการลงทุนมีการใช้กระดาษใช้สีใช้เงินนะครับเข้ามาช่วยในการนำเสนอข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอข้อมูลเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันออกไป นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงโปรแกรมครับนักเรียนโปรแกรมที่เราจะใช้ในการนำเสนอข้อมูล นะครับว่าเราสามารถใช้โปรแกรมอะไรในการนำเสนอข้อมูลได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้ในการนำเสนอข้อมูลนะครับว่าเราควรจะใช้โปรแกรมอะไรนะครับในการนำเสนอข้อมูลเราไปดูกันนะครับ โปรแกรมที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับก็คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า Microsoft PowerPoint นะครับซึ่งโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยเป็นโปรแกรมนำเสนอข้อมูลที่ถูกใช้กัน แพร่หลายแล้วก็ถูกใช้กันมากที่สุดในประเทศไทย นะครับในขณะที่ครูต้อมกำลังสอนนักเรียนอยู่นั้นครูต้อมก็มีการนำเสนอข้อมูลให้นักเรียนรับทราบรับรู้เหมือนกันโดยครูต้อมก็ใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นี่นะครับในการทำสื่อการสอนแล้วก็มานำเสนอให้นักเรียนได้รับรู้ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้จึงเป็นโปรแกรมที่ง่ายแล้วก็ คนในประเทศไทยเนี่ยใช้กันอย่างแพร่หลายใช้กันเยอะมากที่สุดนะครับครูต้อมจึงเลือกโปรแกรมนี้มาให้นักเรียนได้รู้จักกันนักเรียนบางคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว นะครับซึ่งเจ้าโปรแกรม Microsoft PowerPoint เนี่ยนะครับถ้าไปอยู่บนหน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเนี่ย นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ตามรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับตัว P อยู่บนหน้าจอตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของโปรแกรม PowerPoint คือโปรแกรมนำเสนอข้อมูลนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นสัญลักษณ์ตัว P แบบนี้อยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเนี่ย ให้นักเรียนรับรู้ได้ทันทีว่านี่คือโปรแกรมนำเสนอข้อมูลที่มีชื่อว่า PowerPoint นั่นเอง นะครับวิธีการเข้าใช้งานก็ง่ายๆครับนักเรียน นักเรียนเห็นสัญลักษณ์นี้อยู่บนหน้าจอใช่ไหมนักเรียนก็เพียงดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์นะครับหรือการคลิก2ครั้งนะครับทีนี้เมาส์เนี่ยเวลานักเรียนวางนิ้วเนี่ยนักเรียนจะมีนิ้วชี้กับนิ้วกลางใช่ไหมเวลานักเรียนวางเมาส์วางนิ้วบนเมาส์ใช่ไหมครับ การดับเบิลคลิกก็คือการใช้นิ้วชี้ครับนักเรียน การใช้นิ้วชี้ดับเบิลคลิกลงไปที่สัญลักษณ์นะครับ2ครั้งก็จะเป็นการเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย หน้าตาก็จะเป็นเหมือนอย่างที่นักเรียนเห็นในรูปนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการสร้างงานนำเสนอ โดยมีตัวอย่างมาให้แบบที่ตกแต่งมาแล้ว สวยงามแล้วก็แบบที่ไม่ได้ตกแต่งมาเลยคือเราต้องมาตกแต่งเองเป็นกระดาษสีขาวๆนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยครูต้อมก็จะให้นักเรียนเลือกงานนำเสนอเปล่าก็คือตัวที่ยังไม่ได้ตกแต่งเพื่อที่เราจะสามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการได้ตามความชอบ นะครับของเรานักเรียนก็ใช้เมาส์โดยการกดนิ้วชี้เนี่ย คลิกลงไปที่งานนำเสนอเปล่านะครับตามลูกศรที่ครูต้อมทำไว้ให้ดู นะครับ โปรแกรมก็จะทำการเปิดขึ้นมาแล้วก็หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะเหมือนอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ในรูปนี้นะครับก็คือจะไม่มีข้อความอะไรเลยนะครับแล้วก็จะไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นการที่เราจะต้องมาทำเองทั้งหมด นะครับแต่เราสามารถทำนะครับตามความชอบของเราตามจินตนาการของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราใช้งานนำเสนอเปล่าตรงนี้มาก็ทำให้เรา สามารถออกแบบได้ตามที่เราต้องการนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือ หน้าตาโปรแกรมแล้วก็ การเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบคร่าวๆนะครับในวันนี้เนี่ยครูต้อมจะไปเจาะลึกนะครับเรื่องของส่วนต่างๆของโปรแกรม นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยครูต้อมจะ ให้นักเรียนอ่านใบความรู้นะครับเรื่องรู้จักกับ PowerPoint นะครับก็คือโปรแกรมนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจของเราในวันนี้นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านใบความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วนักเรียนก็ต้องจดจำด้วยนะเมื่ออ่านใบความรู้แล้วนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จดจำตำแหน่งต่างๆ จดจำความหมายของปุ่มต่างๆนะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อว่าวันนี้เนี่ยท้ายชั่วโมงครูต้อมจะมีการบ้านให้นักเรียน1ข้อ นะครับซึ่งคำถามของคำตอบของการบ้านในวันนี้เนี่ยจะอยู่ในใบความรู้ที่ครูต้อมจะให้นักเรียนอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้อง จดจำทำความเข้าใจ นะครับ หน้าตาแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆของโปรแกรม Microsoft PowerPoint ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูใบความรู้กันเลยนะครับเราจะไปกันอย่างช้าๆไม่รีบนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านแล้วก็ได้จดจำใบความรู้ให้ได้มากที่สุดเพื่อใช้ในการตอบคำถามท้ายชั่วโมงนะครับ เรามาดูเริ่มจากส่วนประกอบครับนักเรียน ส่วนประกอบของโปรแกรม PowerPoint นะครับนักเรียนดูรูปแล้วก็ อ่านข้อความประกอบกันไปนะครับ ข้อที่1ครับจะอยู่ด้านบนนะครับซ้ายมือของนักเรียนครูต้อมทำ เลข1แล้วก็ทำกรอบสีแดงๆไว้ให้แล้วนะครับ ข้างบนนะครับส่วนที่1เนี่ยคือ ส่วนของเมนูครับ สำหรับเรียกใช้งานเครื่องมือต่างๆของโปรแกรม นะครับข้างบนก็จะมีอะไรบ้างมีไฟล์มีแทรก มีรูปภาพมีอะไรนักเรียนสามารถที่จะเลือกรูปแบบข้อความนะเลือกเซฟเลือกบันทึก นะเลือก เพิ่มรูปภาพแทรกรูปภาพอะไรตรงนี้สามารถเพิ่มได้จากเมนูในส่วนที่1นะครับอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับเวลานักเรียนทำงานเสร็จนักเรียนอยากจะเซฟนักเรียนก็ต้อง ไปเลือกที่เมนูในส่วนที่1นั่นเอง นะครับ ส่วนเมนูในส่วนที่2ครับ ส่วนที่2คือเครื่องมือสำหรับสร้างงานนำเสนอที่อยู่ในเมนูต่างๆนะครับส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนลักษณะฟอนต์เปลี่ยนสีฟอนต์เพิ่มขนาดลดขนาด นะหรือว่านักเรียนต้องการจะวาดรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมขีดเส้น อะไรพวกนี้จัดชิดซ้ายชิดขวาจัดกึ่งกลางนะครับก็จะอยู่ในเมนูส่วนที่2นี้ทั้งหมดนะครับเป็นเครื่องมือสำหรับที่ให้เราสร้างงานนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ไอเดียขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าต้องการสร้างงานนำเสนอในลักษณะแบบใด นะครับ เมนูส่วนที่3ครับ นะครับส่วนที่3จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ คือ สไลด์ ที่อยู่ในงานนำเสนอเปรียบเสมือนหน้าของหนังสือสามารถมีได้หลายสไลด์ หนังสือที่นักเรียนเห็นจะสามารถเปิดหน้าอื่นไปได้ใช่ไหมครับหน้า1หน้า2หน้า3ใช่ไหมครับ ใน PowerPoint นะครับก็สามารถมีได้หลายหน้า โดยแต่ละหน้าเขาเรียกว่าสไลด์ นะครับนักเรียนจะมี10 20 30 สไลด์ก็ได้เราสามารถเพิ่มหรือลบสไลด์ออกได้ตามความต้องการของเราขึ้นอยู่กับเนื้อหาของเรา นะครับและเมนูส่วนที่4ครับส่วนที่ใหญ่ที่สุดของหน้าจอก็คือพื้นที่ในการออกแบบการนำเสนอ นักเรียนจะเอาอะไรไปวางในพื้นที่สีขาวๆตรงนี้ก็ได้จะพิมพ์ข้อความเอารูปภาพมาใส่เอาตัวอักษรสวยๆมาใส่เอารูปนู้นรูปนี้มาใส่ ทำได้หมดเลยอยู่บนพื้นที่สีขาวตรงนี้เท่านั้น ถ้านักเรียนใส่อะไรออกไปนอกพื้นที่สีขาวโปรแกรมจะไม่เห็นจะไม่นำเสนอขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับนักเรียนก็จดจำตำแหน่งเอาไว้นะครับ ต่อมาครับ การสร้างงานนำเสนอใหม่ นะครับ เมื่อเราอยู่ในโปรแกรมแล้วเราต้องการสร้างงานนำเสนอใหม่นะครับ ให้นักเรียนเลือกไปที่เมนูไฟล์ครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ ของส่วนที่ 1 ที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ เลือกเมนูไฟล์ เสร็จแล้วเลือกคำว่า new นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะเป็นคำว่าใหม่นั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้นักเรียนนะครับเลือกนะครับ เลือกรูปแบบงานนำเสนอที่นักเรียนต้องการนำเสนอ นะครับ มันจะมีแบบที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ กับแบบที่เป็นแบบว่างหรือแบบเปล่านั่นเอง นะครับ เหมือนอย่างที่ข้อ3เนี่ยเขาชี้ไปเนี่ยจะเป็นแบบเปล่าก็คือแบบว่าง เราต้องมาทำเองทั้งหมด แต่ถ้านักเรียนไปเลือกงานนำเสนอแบบอื่นที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ย เป็นการนำเสนอที่เขาออกแบบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถกดแล้วก็เอามาใช้ได้เลย นะครับ ก็เลือกตามแบบที่นักเรียนต้องการได้เลย นะครับ พอนักเรียนเลือกงานนำเสนอขึ้นมาเสร็จแล้ว ในที่นี้หน้าจอที่นักเรียนเห็นตรงนี้คือครูต้อมเลือกเป็น ข้องานนำเสนอเปล่านะครับ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะไม่มี อักษรไม่มีอะไรขึ้นมาบนหน้าจอเลย เพราะว่ามันเป็นการนำเสนอเปล่า เราต้องมาทำเองทั้งหมด ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าตรงกลางหน้าจอเนี่ยนะครับ จะมีข้อความเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ตรงนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถแก้ไขข้อความได้ นะครับ นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความได้โดยการ คลิกเมาส์ลงไปที่ข้อความที่นักเรียนต้องการจะแก้ไข แล้วนักเรียนก็สามารถพิมพ์ข้อความอะไรลงไปก็ได้ ตามที่นักเรียนต้องการจะนำเสนอให้เพื่อนๆหรือให้คนที่ดูเนี่ย ต้องการรับทราบ ยกตัวอย่างเช่นครูต้อม พิมพ์คำว่างานนำเสนอของฉัน นะครับ อย่างนี้ก็ได้ พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับ นักเรียนสามารถตกแต่งข้อความให้สวยงาม เพิ่มขนาดลดขนาด การนำเสนอของข้อความได้ในส่วนที่ 2 ที่เราอ่านไปเมื่อขั้นตอนแรกนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็สามารถจะทำได้ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เพิ่มรูปภาพเพิ่มข้อความ นะครับ เอารูปมาใส่ เอาตัวอักษรมาใส่ เอารูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมขีดเส้นอะไรมาใส่ได้หมดเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ ตัวหน้าจอตรงนี้อยู่ในพื้นที่ที่ใช้ในการนำเสนอตรงนี้ นะครับ ต่อไปครับ เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่เราจะเซฟงานหรือบันทึกงานเนี่ย ก็มีขั้นตอนนะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปคลิกที่สัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะเหมือนกับแผ่น CD แผ่นดิส นะครับ ซึ่งสมัยนี้นักเรียนอาจจะไม่รู้จักแผ่นดิสแล้ว นะครับ หรือไปที่เมนูที่ชื่อว่าไฟล์ นะครับ อยู่ในหมายเลข1นะครับ เมนูที่ชื่อว่าไฟล์พอกดเมนูที่ชื่อว่าไฟล์ปั๊บโปรแกรมจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาก็คือหมายเลข2นะครับ ให้นักเรียนมองหาคำว่า save นะครับ save หรือ save as เป็นการเซฟงานเหมือนกันนะครับคำว่า save เนี่ยถ้าในกรณีที่งานนี้นะครับ เป็นงานที่นักเรียนเคยเซฟไปแล้ว1ครั้งนะครับคำว่า save ก็คือเป็นการเซฟทับลงไปนะครับเซฟทับงานเดิมที่นักเรียนเคยเซฟเอาไว้แล้วนะครับ แต่ถ้านักเรียนเลือกคำว่า save as การ save as นั้นจะเป็นการบังคับให้เราเนี่ยตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมาใหม่เสมอนะครับ สมมุติว่านักเรียนมีไฟล์งานที่ชื่อว่างานนำเสนอ1อยู่แล้ว แล้วนักเรียนเลือกคำว่า save as ไฟล์นี้ก็จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นงานนำเสนอ 2 เพราะว่ามีงานนำเสนอ 1 อยู่แล้ว ถ้าเราเลือก save as เราก็จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นไฟล์นำเสนอ 2 ถ้าเรา save as อีกก็จะเป็นงานนำเสนอ 3 ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ แต่ถ้านักเรียนเลือกคำว่า save จะเซฟงานนั้นลงไปที่งานนำเสนอ 1 เสมอนะครับ เพราะถือว่าเราทำการเซฟทับลงไป เพราะฉะนั้นการเลือกเซฟก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าเราจะเซฟทับ หรือเราต้องการจะเซฟงานใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้งานเก่าสูญเสียนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกเซฟก็เลือกให้ดีนะครับ ในขั้นตอนที่2นะครับ บนหน้าจอนี้ เมื่อนักเรียนเลือกเซฟหรือ Save as เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็ให้นักเรียนเลือกคำว่า browse คำว่า browse นี่คืออะไรคำว่า browse นี่คือการเลือกที่ที่นักเรียนจะไปเก็บไฟล์นั้นนะครับ เช่น เก็บไว้ที่หน้าจอหรือว่า desktop เก็บไว้ใน My Document เก็บไว้ใน Drive D Drive C Drive E Drive F แล้วแต่นักเรียนต้องการจะเอาไฟล์เนี้ยไปเก็บไว้ที่ไหน หรือต้องการจะเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์เพื่อที่จะเอาแฟลชไดรฟ์เนี้ยไปเปิดในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นก็ได้นะครับ ก็สามารถเลือก browse แล้วก็เลือกที่จัดเก็บที่เราจะเซฟงานนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ พอเราเลือก browse เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเก็บไฟล์อย่างที่ครูต้อมบอกครับ ว่าจะไปเก็บไว้ใน My Document เก็บไว้ที่หน้าจอ เก็บไว้ที่ Drive D Drive E Drive F หรือจะเก็บไว้ใน Flash Drive นะครับ แต่อย่าลืมว่าเมื่อนักเรียนเลือกที่จัดเก็บไฟล์แล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 5 ครับ ตั้งชื่อไฟล์ให้เหมาะสมกับงาน เช่น งานนี้เป็นการนำเสนอแผนภูมิในการเลือกซื้อสินค้าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยนักเรียนก็อาจจะตั้งชื่องานว่า การบ้านคณิตศาสตร์ แผนภูมิอะไรประมาณนี้ คือชื่องานเนี่ยนะครับ นักเรียนต้องบอกก่อนว่า ชื่องานนำเสนอเนี่ยชื่องานของนักเรียนเนี่ยนะครับ ควรจะต้องสื่อถึง ข้อมูลที่อยู่ในงานนั้นด้วย นะครับไม่ใช่ว่านักเรียนจะตั้งชื่อว่างานนำเสนอของฉันตลอดไปแต่ว่างานข้างในเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เกี่ยวกับภาษาไทย ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าคำว่างานนำเสนอของฉันเนี่ย งานเนี้ย มันคือวิชาอะไรเพราะนั้นเวลาเราตั้งชื่อเนี่ยเราก็ต้องตั้งชื่อให้เหมาะสมกับงานนั้นด้วยนะครับและสุดท้ายก็คือเลือกเซฟคือขั้นตอนที่6นะครับโปรแกรมก็จะทำการเซฟข้อมูลลงไปตามที่นักเรียนเลือก นะครับอ้าวต่อไปครับเมื่อเราเซฟแล้วเราต้องการจะเปิดงานนั้นขึ้นมาล่ะทำยังไงนะครับก็ไปที่คำว่าไฟล์เหมือนเดิม นะครับเสร็จแล้วจะมีคำว่า Open ขึ้นมาคือส่วนที่2นะครับนักเรียนก็กดปุ่ม Open ครับแล้วโปรแกรมก็จะให้นักเรียนเลือก Browse คำว่า Browse ก็คือไปเลือกที่อยู่ของงานที่นักเรียนเพิ่งจะเซฟไปเนี่ย ขึ้นมาเพื่อเปิดใช้งาน นะครับนักเรียนก็ต้องจำให้ได้ว่านักเรียนเซฟไปที่ได D ได E ได F หรือว่าไดไหนนักเรียนต้องจำให้ได้เพื่อไปเปิดงานนั้นขึ้นมาหรือไป browse ขึ้นมานั่นเอง นะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็เลือกงานตามชื่อของเราที่เราตั้งชื่อไว้ นะครับเสร็จแล้วก็กด Open นะครับก็คือขั้นตอนที่6นะครับพอกด Open เสร็จเนี่ยงานของนักเรียนก็จะถูกเปิดขึ้นมาใช้งานหรือแก้ไขต่อได้นั่นเอง เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยนะครับการใช้งาน PowerPoint ในการนำเสนอข้อมูลในวันนี้นะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นเท่านั้นเองเป็นการเปิดโปรแกรม นะครับเปิดโปรแกรม พิมพ์เล็กๆน้อยๆเซฟงานแล้วก็ เปิดงานเก่าที่เราเซฟขึ้นมาใช้นะครับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาก็จะมีเพียงเท่านี้แล้วก็ เป็นการ ทดลองใช้นั่นเองจริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปสอนอยู่ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์จริงๆครูต้อมก็จะให้นักเรียนเปิดใช้งาน PowerPoint ขึ้นมาจริงๆนะครับเพื่อให้นักเรียนได้ลองจับลองเล่นลองใช้ ปุ่มเมนูต่างๆนะครับแต่วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะครับครูต้อมก็ได้ทำรูปภาพมาให้นักเรียนดูเพื่อประกอบการสอนนะครับก็อาจจะ ไม่เหมือนของจริงซะทีเดียวนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้เนี่ยก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับก็คือ โปรแกรม PowerPoint นี่นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้สะดวกและเหมาะสมกับการนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจนะครับแต่ในส่วนของการทำให้น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในสัปดาห์ต่อๆไป นะครับในวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเรียน PowerPoint เพราะนั้นเราจะมาทำการรู้วิธีการเปิดปิด เซฟแล้วก็ Open แค่นั้นเองนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกก็ เรียน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตอนนี้เรารู้จักแล้วว่า PowerPoint หน้าตาเป็นยังไงสัญลักษณ์เป็นยังไง วิธีเปิด PowerPoint ทำยังไงวันนี้เรารู้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเรียนรู้ในเชิงลึกขึ้นไปอีกว่าการใช้งาน PowerPoint ให้น่าสนใจนำเสนอให้น่าสนใจเนี่ย เราจะสามารถทำได้อย่างไร นะครับอ่ะต่อมาครับนี่คือ การบ้านนะครับที่ครูต้อมบอกนักเรียนนะครับ ว่าวันนี้มีการบ้านนะครับครูต้อมจะให้นักเรียนนะครับ จดนะครับ ลงสมุดไว้เลย จดนะครับตามตัวอย่างบนหน้าจอนี้เลย นะครับ จดลงสมุดไว้ก่อนนะครับ แล้วให้นักเรียนเนี่ยหาคำตอบโดยการนำตัวอักษรนะครับนำตัวอักษรที่อยู่ ทางข้อความทางขวามือเนี่ย ไปใส่ให้ถูกต้องทางข้อความที่ครูต้อมเว้นว่างไว้ทางซ้ายมือ นะครับเพราะฉะนั้นในนี้คือการบ้านครับ ให้นักเรียนจดลงสมุดไว้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลายังเหลืออยู่สักเล็กน้อยก็ขอให้นักเรียนเนี่ยนำสมุดขึ้นมานะครับ แล้วก็ จดการบ้านตรงนี้ลงไป นะครับ แล้ว นักเรียนค่อยไปหาคำตอบหลังจากครูต้อมสอนเสร็จก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายครูต้อมอัพวิดีโอลง YouTube ถ้าคนไหนเนี่ยยังไม่เข้าใจ ตรงไหนหรือยังหาคำตอบการบ้านไม่ได้เนี่ยนักเรียนสามารถไปดู YouTube นะครับ ในการหาคำตอบแล้วก็นำตัวอักษรไปใส่ ให้ถูกต้องนะครับ ให้ตรงตามความหมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเวลาอยู่อีกเล็กน้อย นักเรียนก็เปิดสมุดแล้วจดนะครับ จดการบ้านตรงนี้ใส่สมุดไว้ก่อน นะครับครูต้อมจะให้เวลานักเรียนในการจดการบ้านสักเล็กน้อยครับ คนที่จดการบ้านไม่ทันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวครูต้อมทำรูปนะครับ แล้วครูต้อมจะสร้างอัลบั้มให้นะครับ เพื่อให้นักเรียนเอาไว้ส่งงาน นักเรียนสามารถไปดูการบ้านได้ในอัลบั้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลายังเหลืออยู่อีกสัก1 นาที นะครับ นักเรียนก็สามารถ จดไปคร่าวๆได้ก่อนนะครับ นักเรียนจดได้เหมือนตัวอย่างเลยนะ จดไปให้เหมือนตัวอย่างเลย นะครับ จดไปให้เหมือนตัวอย่างเลย จดลงสมุดเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว นักเรียนหาคำตอบได้เมื่อไหร่อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ห้องนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มเดี๋ยวครูต้อมจะสร้างอัลบั้มให้นะครับสำหรับคนที่จดการบ้านไม่ทันในเวลาตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปดูการบ้านได้ในอัลบั้มนะครับ เดี๋ยวครูต้อมจะส่งรูปนี้ลงไปในอัลบั้มด้วย นะครับ หรือไปดูการบ้านได้ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวครูต้อมจะอัพวิดีโอนี้ลง YouTube นักเรียนก็สามารถที่จะ ไปดูการบ้านใน YouTube ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ